กลุ่มพันธมิตร 3 กลุ่มนะครับ ได้ทำการบุกยึดฐานทัพของทหารพม่าในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานอย่างต่อเนื่อง ทางฝ่ายมินอ่องหล่ายก็มีการเรียกประชุมด่วนนะครับ เพื่อเร่งควบคุมในพื้นที่ให้ได้เร็วที่สุด เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เมื่อในวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับ การปฏิบัติการ 1027 ในระยะเวลา 14 วันที่ผ่านมา ทางฝ่ายกลุ่มพันธมิตร 3 กลุ่ม ที่มีทหารโกก้างร่วมอยู่ด้วยนั้น ทางทหารโกก้าง MNDAA ประกาศว่า พวกเขาได้บุกยึดฐานทัพทหารพม่าซอกแปอายนะครับ พงฉายแซม บ้านนางเกาะ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอต้าสวยฐานในพื้นที่ซีแซนนะครับ ในเขตโกก้าง และฐานทัพแห่โฮกตองที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กับหมู่บ้านซียุนกีนะครับ ในพื้นที่ตงแซนเขตโกก้างนั้นเหมือนกันนะครับ ซึ่งฐานทัพทั้งหมดนี้นะครับฝ่ายทหารโกก้าง MNDAA เขาสามารถบุกยึดได้ทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเขตโกก้างนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ กลุ่มพันธมิตร MNDAA ยังบุกโจมตีทหาร BGF ที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ใกล้กับหมู่บ้านซียุยนะครับ เขตตงแซนนั้นเหมือนกันนะครับ ในพื้นที่เขตโกก้างนี้นะครับ ฝ่ายทหารโกก้างเขาสามารถควบคุมได้หลายพื้นที่แล้วเหมือนกันนะครับ จากการปะทะสู้รบกันอย่างหนักที่เกิดขึ้นนี้ ทางฝ่ายกลุ่มแนวร่วมเขาสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าหลายแห่ง รวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ของทหารพม่าเป็นจำนวนมากด้วยนะครับ นับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการ 1027 เวลา 14 วันที่ผ่านมานะครับ กลุ่มพันธมิตรเขาสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าอย่างน้อย 127 แห่งนะครับ และรถถังรถหุ้มเกราะของทหารพม่ามากกว่า 7 คัน ยึดได้เมืองสำคัญอย่างน้อย 5 แห่ง บางจังหวัดในเขตโกก้างก็ได้มีการเคลียร์พื้นที่ และเตรียมแผนที่จะปกครองในพื้นที่แล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางฝ่ายทหารตาง TNLA และกลุ่มปกป้องประชาชน PDF ก็มีการตักเฝ้าโจมตีขบวนรถของทหารพม่า ที่นำโดยรถหุ้มเกราะจำนวน 3 คันนะครับ ที่กำลังมุ่งหน้าขึ้นไปในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉาน เพื่อที่จะไปเสริมกำลังพลในพื้นที่นั้นเองนะครับ เกี่ยวกับการตักเฝ้าโจมตีในครั้งนี้นะครับ เกิดขึ้นเมื่อในวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในช่วงเวลา 3 ทุ่ม 45 นาทีนั้น ทหารตาง TNLA ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชน PDF ได้ส่งกำลังทหารตักเฝ้าโจมตีขบวนรถของทหารพม่าที่นำโดยรถหุ้มเกราะจำนวน 3 คัน เมื่อพวกของทหารพม่ามาถึงในพื้นที่ใกล้กับหมู่บ้านอุมมะคานะครับ จังหวัดหนองเขียวทางภาคเหนือของรัฐฉานนั้น ถูกทางฝ่ายทหารตาง TNLA และ PDF โจมตีอย่างหนัก ส่งผลให้รถหุ้มเกราะได้รับความเสียหายอย่างน้อย 1 คัน อีก 2 คันนั้นต้องถอยออกจากพื้นที่ไปทันทีนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางสื่อข่าว ခေတ်သစ် မီဒီယာ รายงานว่าตั้งแต่เมื่อในวันที่ 3 พฤศจิกายน จนถึงในวันที่ 7 ที่ผ่านมานั้น กลุ่มปกป้องประชาชน PDF นะครับ ได้ทำการบุกโจมตีทหารพม่า ที่ประจำการอยู่ในพื้นที่จังหวัดกอลีนนะครับ ส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่านั้นเสียชีวิตอย่างน้อย 50 นาย และจับได้ทหารพม่า 21 นาย ทางฝ่ายของกลุ่ม PDF เขาก็เสียชีวิต 3 นาย และยึดได้อาวุธปืนของทหารพม่าทุกชนิดรวมกันมากกว่า 99 กระบอกนะครับ วอสื่อสารสี่เครื่อง ของใช้ทางทหารอีกจำนวนมาก จากการปะทะสู้รบกันทั้งสองฝ่ายนี้นะครับ กินเวลานานกว่า 3 วัน ฝ่ายทหารพม่าส่งเครื่องบินมายิงโจมตีมากกว่า 49 เที่ยวบินด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดกอลินนะครับ นอกจากในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานนั้น สงครามจะรุนแรงแล้วนะครับ ในพื้นที่รัฐกะยาก็ทหารพม่าถูกดักเป้าโจมตีอย่างหนักเช่นเดียวกันนะครับ การปะทะสู้รบกันก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อในวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเวลา 3 ทุ่มนั้น จนถึง 5 ทุ่มนั้นนะครับ ขบวนรถของทหารพม่าจำนวน 30 คัน ออกมาจากตัวเมืองดอยก่อ มุ่งหน้าสู่ในพื้นที่ตัวเมืองพะลูโซ เมื่อพวกทหารพม่าเข้ามาถึงในระหว่างทางนั้น ถูกกลุ่ม KNDF เขาดักเป้าโจมตีอย่างหนักนะครับ ส่งผลให้รถทหารพม่าได้รับความเสียหายอย่างน้อยสองคันนะครับ และมีทหารพม่าได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหรือไม่นั้น ไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่รัฐกายานะครับ ซึ่งจากการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นอย่างดุเดือดในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานและในเขตโกก้างนั้น ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ต้องอพยพลี้ภัยไม่ต่ำกว่า 88,000 คน และเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 30 คนแล้วตอนนี้นะครับ การปะทะสู้รบกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ส่วนทางฝ่ายของทหารพม่าผู้นำมินอ่องหล่ายนะครับ ก็ได้มีการเรียกประชุมฉุกเฉิน เพื่อควบคุมแก้ไขปัญหาในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เมื่อในวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พลเอกมินอ่องหล่าย ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมา ได้มีการเรียกประชุมฉุกเฉินสภากลาโหมและความมั่นคงแห่งชาติ เป็นครั้งแรกในรอบกว่า 2 ปีนะครับ นับตั้งแต่การรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนของอองซานซูจีเป็นต้นมานะครับ การประชุมถูกจัดขึ้นเพื่อหารือถึงสถานการณ์การสู้รบในรัฐฉานและพื้นที่ใกล้เคียง หลังจากกองทัพเมียนมาสูญเสียฐานที่มั่นหลายแห่งให้กับกลุ่มแนวร่วมกลุ่มสัมพันธมิตรสามกลุ่ม ที่เปิดฉากปฏิบัติการ 1027 ตั้งแต่เมื่อในวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ในระหว่างการหารือนะครับ ประธานาธิบดีมินสวยเตือนว่า หากว่ารัฐบาลทหารพม่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมียนมาจะถูกแบ่งแยกออกเป็นหลายดินแดนเลยทีเดียวนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับพลเอกมินอ่องหล่ายก็ยอมรับว่ากลุ่มสัมพันธมิตรทางภาคเหนือของรัฐฉานได้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับฐานที่มั่นหลายแห่งนะครับของกองทัพเมียนมา โดยทางกลุ่มทหารโกก้างนะครับ ก็ได้มีการใช้โดรนที่ผลิตออกจากประเทศจีน ที่หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาด ในการทิ้งระเบิดโจมตีทหารพม่าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมายังแสดงความกังวลว่าการสู้รบในรัฐฉานอาจจะกระทบความสัมพันธ์กับจีนนะครับ เนื่องจากได้รับหนังสือร้องเรียนบ่อยครั้งว่ามีการระเบิดข้ามไปตกในฝั่งประเทศจีนบ่อยครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานและทั่วพม่านั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีก สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Sang singge kuro. Mun ro ni.